เหลี่ยมนี้ครับทัชประเวศต่อสองหนึ่งนะครับบล็อกเดียวทุกอย่างครับสวนจังหวะเดียวครับ
กีฬาพร้อม
สุชินจับคู่หลวงพี่ป้างครับ
สองศูนย์
สกอร์นำอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับสุชินตัดหน้าขวาไปครับแปมาสุชินหัวแปมาสุชินหัวทัด โอ้โหเอา
เปลี่ยนส่ง
ดูกองเชียร์ครับ <laughs> ห้าวที่สุดในสนามนะครับกองเชียร์ครับ <laughs>
กีฬาพร้อม
ศูนย์ต่อสองครับ แปะหยอดครับ หยอดหน้าขวาครับทัดยังทันอยู่ครับ ออกหลังครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ สองต่อศูนย์ครับ โดนสวนหลังครับหลวงพี่ครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ ดูกันยาวๆครับ เกมเสิร์ฟทัดประเวศครับ
ศูนย์สอง
ตามอยู่ศูนย์ต่อสองครับ สุชินแพ้สูงไว้ก่อน หลวงพี่ ยังไงครับสุชิน สุชินไปออกนอกกรอบครับแต้มแรกครับ
ได้แต้ม
ทัดประเวศครับ โอ้กองเชียร์ครับ สีสันของตะกร้อสายเถื่อนครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองครับ ตัดหยอดครับ อืมเสียจังหวะไปนิดนึงครับ
บอลออกครับ
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับสุชิน หน้าซ้ายครับหยอด พี่ไปข้างหลัง ทิ่มไปอือครับ
เปลี่ยนส่ง
หนึ่งต่อสองครับ สูงเข้ามาหัวไป อืมไม่ทันครับ
เปลี่ยนส่ง
ขึ้นแต้มยากเหลือเกินครับทัดประเวศครับ เกมเสิร์ฟสุชินครับสองต่อหนึ่งโอ้ยหลงครับลูกเสิร์ฟ
ได้แต้ม
เอาละ ขยับแต้มหนีไปครับ
กีฬาพร้อม สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ สูงมาเอาสุชิน หยอดดีครับ โอ้โหหยอดดีครับสุชินครับ
ได้แต้ม
ไปครับสี่ต่อหนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับสุชินหน้าซ้ายครับ ทัดไปไหนครับยังไม่ทันยืดหรือเปล่าครับ
ได้แต้ม
ไปครับห้าต่อหนึ่งแล้วครับ เติบสูงไหมครับ โอ้โห หยอดหลวงพี่ครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาครับเบรกเกมเสิร์ฟไว้ก่อนครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มของทัดประเวศครับ
สองห้า
สองต่อห้าครับ ที่ที่ไปทัดหยอดสุชิน อื
เปลี่ยนส่ง
มสองคนนี้แข็งครับ เปลี่ยนทรงครับ เก็บเสิร์ฟสุชินครับห้าต่อสองหน้าขวา หลวงพี่บรรจงแปไป หยอดครับ ไม่ทันครับเป็นแต้มครับฝั่งนี้ครับ
ตอนนี้แต้ม สอง
หกต่อสองครับตัดหน้าขวาครับ ไม่ได้ครับเริ่มล้าแล้ว เจ็ดต่อสองครับ
เจ็ดสอง
เกมเสิร์ฟสุชินครับ
พอดีครับ
เปลี่ยนส่งครับ <laughs> แน่นอนจริงๆกองเชียร์
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟทัชประเวศครับสองต่อเจ็ดครับค่อนข้างห่างเลยครับสกอร์
สองเจ็ด
เอาครับต้องจุดพูดครับ เอาไม่ข้ามเอง
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ เจ็ดต่อสองครับ ยอด สุชินวางลูกนี้สวยครับ
ตอนนี้แต้ม
เป็นแต้มครับของสุชินครับ แปดต่อสองครับ หน้าขวาครับโอ้โหครับ
ตอนนี้แต้ม
เริ่มเหนื่อยแล้วครับทัชประเวศครับเป็นแต้มของสุชินครับกับหลวงพี่ป้างครับ เก้าต่อสองครับ โอ้หยอดก็เองก็เสียครับ สิบต่อสองครับ สิบต่อสองครับ เอาครับหยุด เกมเสิร์ฟไว้ก่อนครับ เรียนทรงครับ
กีฬาพร้อม สองสิบ
สองต่อสิบครับ หยอดลงพี่ป้างครับ เอาไม่ทันครับ สิบต่อสองครับ อ๋อใส่จะยอมครับ
โอเค
แต้มเดียวเกมครับโอ้โห
เวลาแต้มเกม
ขาดเลยครับ
สิบเอ็ด สอง
สิบเอ็ดต่อสองครับ หลวงพี่โอ้โห ไม่รอช้าครับ ทัดประเวศครับต่อสองหนึ่งครับได้ไปสองแต้มครับ เอาละครับ ตัดคลิปไปก่อนครับ